ยายวันกำลังจะหาหอยนะทุกคนเนาะ ดูนะคะเนาะ ว่ามีหอยอะไรเนาะแต่มันชื่อหอยอะไรเนาะ ยายวันก็ยังไม่รู้เลยนะทุกคนว่ามันชื่อหอยอะไรเนาะ มันจะอำพรางตัวได้ดีมากนะ แต่เราไม่รู้จักอะนะ จะมาหาหอยกันเนาะว่าจะมีไหมนะ น้ำมันลงไงแต่มันลงไม่เยอะนะ แต่มันลงไม่เยอะนะ เปียกหมดแล้ว ว้ายมาหาหอยกันนะคะเนาะ ว่ามีหอยให้เราหาไหมเนาะตรงนี้เนาะ ก็มาก่อนเพื่อนนะก็คือนัดกันไว้แล้วว่า เดี๋ยวเราจะมาหาหอยกันนะถ้าน้ำมันลงเยอะๆนะ ตอนนี้น้ำมันลงไม่เยอะคนนะเห็นไหม เห็นไหม น้ำมันลงไม่เยอะไง นี่ จะเป็นหอยนะหอยเหมือนหอยจุ๊บนะแต่ข้างหน้าเขา มันเป็นหน้ากระดองเขาหรือเปล่ายายวันก็ไม่เข้าใจนะ เนี่ยเห็นไหม นะ เนาะ ยายวันก็มาหาหอยเนาะ ถ่ายนะ ให้ดูนะว่า หอยมันจะอยู่ตรงไหนลักษณะยังไงเนาะ อันนี้ยายวันพามาดูนะคะเนาะ ดูสิดูสิ ช่วยกันหาหน่อยเร็ว FC เห็นไหมเห็นไหมมีไหมคะเนาะ มีหอยไหมคะเนาะ น้ำ <laughs> มันลงนะถ้าน้ำไม่ลงก็ดูประมาณนั้นนะ นู่นเห็นไหมถ้าน้ำไม่ลงนะ อันนี้ก็คือ น้ำมันลงเนาะ เพื่อนเขาก็บอกว่า รอให้มันลงเยอะๆก่อนอันนี้มันลงไม่มากนะ มันลงไม่มากเท่าไหร่นะ ก็หาดูนะคะว่ามันอยู่ยังไงนะ ที่เขามาหาหอยกันไปขายก็อย่างนี้แหละ FC นะอันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่นะ หาหอยกันนะ จะได้อีกไหมนะจะได้อีกไหมนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ ว่ามีอีกไหมนะ ว่ามีอีกไหมเนาะ มาลุ้นกันนะคะเนาะ น้ำก็เริ่มจะขึ้นแล้วนะทุกคนนะน้ำเริ่มจะขึ้นแล้วเดี๋ยวยายวันก็ต้องออกจากนี่แล้วนะ เพื่อนบอกมันร้อนนะก็ ยายวันก็เลยไหนออกมาแล้วก็ต้องออกไปดูสักหน่อยเนาะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ เนาะ นะ แถวนี้ไม่ค่อยมีอ่ะทุกคนเมื่อกี้นะตรงนั้นเยอะมากนะ เยอะมากเนาะ ก็ได้แล้วนะ <laughs> ได้อยู่เยอะอยู่หลายตัวอยู่นะ มาไกลแล้วนะเนาะนู่นเห็นไหม เดี๋ยวมันมาไกลแล้วนะไกลแล้วเดี๋ยวจะเข้าฝั่งแล้วนะ กลัวกลับไม่ทันเวลาน้ำมันขึ้นนะ หอยมันตายนะ เห็นไหมเนาะ มันจะอยู่ตามโขดหินนะทุกคนนะ เห็นไหม มันจะอยู่ตามโขดหินว้ายรองเท้าเปียก รองเท้าเปียก มาหาหอยกันนะคะ ว้าวเนาะ น้ำมันลงสงสัยจะอย่างนี้แหละทุกคนเห็นไหมเนี่ย ทุกคนเห็นหอยไหมเนี่ย นะ นี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เนาะ โอ้ย มันอยู่ข้างในเนาะ มันไม่ได้ลงกับน้ำเนาะ ไอ้ ถ้าลงมันลงไม่ทันก็จะมีพวก แมลงอะไรก็ไปกินเนาะ ยายวันคิดว่าเนาะใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม <laughs> ดูก่อนไม่ใช่คงเป็นก้อนหินเนาะ เราหาไม่เป็นเนาะ เมื่อกี้ก็เจออยู่หลายตัวนะ น้ำลง น้ำลงเดือน นี่เจอแล้วเจอแล้วมาลุ้นกันนะ ว่าจะเป็นหอยตายหรือเปล่า หอยตายหรือเปล่าว้ายหอยตายทุกคนนี่หอยเป็นคือตัวนี้ นี่เห็นไหม นี่ก็ได้2ตัวแล้วนะ นี่ นะนี่เห็นไหม ได้2ตัวแล้ว โอ้โห ไม่มีให้เราลุ้นเลย <laughs> นะ เพราะมันลงไปข้างล่างไม่ได้ไง นะ เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วนะเนาะมาไกลแล้ว ตรงนี้ก็เป็นบ่อนะก็จะมีปลา อยู่นะ ปลาอีหยังเอ้ยเนาะปลาอีหยังคนละ นี่ก็จะเป็นแหลม เป็นแหลม แหลมไม่ใช่แหลมบาลีไฮนะทุกคนนะนี่ตัวนี้จะใช่ไหมดูสิ แน่แต่มันตายทุกคน อันนี้ใช่ไหม <laughs> นะมันก็ตายทุกคน นี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็ตายอีก นี่ เห็นไหม สองตัวนี้ไม่ตายใช่ไหม ไม่รู้ ก็ตายคือกัน เนาะ ไอ้ยะ ได้หมด ไอ้ยะ นี่อันนี้ก็ได้มาอีกลูกละนะ3 ลูกละ ว้าว ว้าว ได้ลูกใหญ่ด้วย นี่ เรานู่นจะไปหาตรงแหลมตรงนั้นไปไม่ถึงแล้วนะกลับแล้วนะทุกคนเนาะ ยังไงก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะเดี๋ยวมาดูคลิป2กันต่อไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ